สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอุทาหรณ์คนรักรถซื้อผ้าคลุมรถราคาถูกจอดไว้หนึ่งอาทิตย์เปิดมาแทบช็อกต้องทำสีใหม่ทั้งคันเมื่อวันที่สามตุลาคมสมาชิก TikTok รายหนึ่งโพสต์เตือนภัยผ้าคลุมรถราคาถูกอาจแลกมาด้วยความเจ็บปวดที่ราคาแพงหลังสีตกในรถจนล้างไม่ออกถึงขั้นต้องทำสีใหม่โดยระบุว่าเตือนภัยมาดูภัยเงียบของผ้าคลุมรถอย่าไปซื้อดูรีวิวดีๆซื้อผ้าคลุมรถมาจากแอปส้มไปเห็นผ้าคลุมรถสีดำเข้าเลยลองสั่งมาทดสอบดูปกติสั่งสีเทาไม่มีปัญหาอะไรแต่รอบนี้สั่งสีดำฝนตกแดดออกผ่านไปหนึ่งอาทิตย์เปิดผ้ามาดูตอนเช้าเขาแทบทรุดกับพื้นพอไปดูรีวิวคนที่ซื้อมาดันไปเจอที่เป็นเหมือนเราคลุมรถจอดไว้อาทิตย์เดียวสีผ้าคลุมตกใส่ขัดไม่ออกเข้าไปยังชั้นแลกเกอร์พอโทรไปเคลมประกันเหมือนเขาจะไม่รับพอเขาบอกไม่ใช่อุบัติเหตุคุณทำเองแล้วเราก็ขอให้เขาช่วยสุดท้ายประกันก็ให้ค่า Excess ตามชิ้นรถชิ้นละ หนึ่งพัน บาทประกันเลยจะให้ไปขัดสีออกก่อนเผื่อจะดีขึ้นถ้าไม่ดีค่อยกลับมาเราเลยเอารถไปหาคาแคร์ดีๆทางร้านก็บอกยอมขัดไม่ออกเลยลงสีลึกไปแล้วสุดท้ายก็ไปศูนย์แจ้งว่าต้องทำสีใหม่ผมไม่มีทางเลือกศูนย์แจ้งค่าทำสี สี่หมื่น กว่าบาทต้องกลับมายอมประกันเสียค่า excess หมื่นกว่าบาทแล้วทำสีรถใหม่เตือนคนรักรถอย่าหวังเอาของราคาถูกมาใช้กับรถล่าสุดร้านขายผ้าคลุมรถในแอปส้มติดต่อกลับมาโดยบอกว่าจะชดใช้ให้ สองพัน รายการทำสีใหม่ทั้งคันศูนย์แจ้งมาลมแทบจับเกินครึ่งแสนนอกจากนี้ผู้โพสต์ยังบอกอีกว่าทางร้านได้รับค่าเสียหายจากการประเมินรถแล้วถ้าไม่ยอมคงแจ้งทั้งแอปทั้งสคบกันต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ